ปวดท้อง <coughs> อดทนไว้ เดี๋ยวพ่อรีบพาไปหาหมอ อดทนไว้นะลูก เฮ้ย ใครมันขับช้าไม่ชิดซ้ายวะ
สวัสดีค่ะพวกเรา UltraFlare ค่ะตอนนี้นะคะก็กับช่วง
สวัสดีค่ะพวกเรา UltraFlare ค่ะ
Fair Play คลิปวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าเบื้องหลังเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันที่พวกเราส่งประกวดไปค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะคะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ
ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาดูเบื้องหลัง <laughs> ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาเล่าขั้นตอนในการคิดการทำนะคะ
ใช่เออ
ว่าพวกเราเนี่ยทำแอนิเมชันกันยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจนะคะ ในการทำแอนิเมชันเนี่ยจะได้รู้ว่าเราเนี่ยทำยังไงบ้างอะไรเงี้ย เผื่อจะเอาไปใช้กับตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
อืมสถานการณ์ตอนนี้ก็คือไม่ดีใช่ไหม แล้วก็ไม่อยากจะออกไปข้างนอกด้วย
ใช่
เพราะว่า
ไม่อยากออกไปถ่ายข้างนอกเพราะมันก็เสี่ยงเนาะ
ใช่โควิดอะไรเงี้ย เออ
พวกเราก็เลยตัดสินใจทำแอนิเมชันค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เคยเรียนทำแอนิเมชันมาจากพี่ไบคอนอยู่นะคะ
ใช่ ใช่ ถ้าใครติดตามเราใน Facebook นะคะ ก็คือเราจะลงไว้อยู่แบบเล็กๆน้อยๆกำลังฝึกอยู่อะไรตอนนั้นน่ะ
อือฮึ อือฮึ
ใช่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลยมาช่วยกันนั่งคิดเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยว่าจะทำเป็นอะไรยังไงดีใช่
อือฮึ
แต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่ว่า
มันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับขับเร็วชิดขวาขับช้าชิดซ้ายนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็น
หัวข้อที่แคบมาก
ใช่เป็นหัวข้อที่แคบมากแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็คงจะแบบทำเนื้อเรื่องแนวเดียวกันแบบว่าเอ้ยขับเร็วชิดขวาขับช้าชิดซ้ายอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ มันแบบซ้ำๆกันอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดพยายามที่จะหาความแตกต่างอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
แบบนึกถึงความเร็วความช้าคือนึกถึงกับกระต่ายกับเต่าที่เป็นนิทานนะเนาะ
อือฮึ ใช่
เออ
แบบว่าคนก็เอากระต่ายกับเต่าเนี่ยมาทำหลายเวอร์ชันแล้วนะคะ แล้วแบบว่ามันก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจอะไรอย่างนี้
ใช่
พี่เบคอนก็เลยแนะนำว่าให้เอาลักษณะของสัตว์ต่างๆเนี่ยจับมาขับรถ แล้วก็ดูว่าลักษณะในการขับรถของมันเนี่ย
ว่าแต่ละตัวมีนิสัยเป็นยังไง
ใช่ในการขับรถ
เออ ใช่ ซึ่งเราก็ต้องแบบแยกประเภทสัตว์ก่อนไงเออแล้วพอเราแบบรู้แล้วใช่ไหมว่าสัตว์แต่ละตัวมีนิสัยยังไง
ใช่
เราก็เลยลองเอามารวมกันดูว่าแบบมันจะได้เนื้อเรื่องอะไร ใช่เราก็เลยแบบมานั่งคิดกันต่ออะไรเงี้ย
อืม
อืม
พอเราได้เนื้อเรื่องมาแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำ storyboard กันค่ะ เพื่อที่จะดูการเล่าเรื่องดูมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูว่ามันจะเกินสามนาทีไหม พอเราได้ storyboard แล้วนะคะ เราก็จะมาดูทั้งหมดว่ามีตัวละครอะไรบ้าง มีฉากอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำมาออกแบบค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราก็จะดูจาก storyboard นะคะว่า
อือฮึ
ในแต่ละฉากเนี่ยของเราเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้าง ก็ก็อย่างเช่นเต่านะคะ เราก็แบบออกแบบไว้หลายๆแบบเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะได้มาเลือกนะคะว่าเราชอบอันไหนที่สุด
ใช่ ใช่
ใช่ ก็จะมีออกแบบแบบเต่าหมาแมวอะไรเงี้ย แล้วก็ออกแบบฉากแต่ละฉากนะคะ ซึ่งใน storyboard ของเราเนี่ย ความเป็นสัตว์อะเนาะมันก็ต้องอยู่ในป่าใช่ไหมเออ
ใช่ ฉากส่วนมากก็อยู่ในป่านะคะ
ใช่แล้วก็ออกแบบฉากว่าแบบป่าเนี่ยมันต้องอยู่อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วก็เลยมาเลือกกันพอเราเลือกเสร็จแล้วก็ไปทำในโปรแกรม Illustrator ค่ะแล้วจากนั้นนะคะพอเราเนี่ยวาดในโปรแกรม
อืม ใช่
Illustrator เสร็จแล้วใช่ไหมเราเนี่ยก็ต้องทำการแยก layer นะคะเพราะว่าเวลาเราเอาไปทำเป็นแอนิเมชันเนี่ย
มันจะต้องแบบขยับอะไรอย่างนี้
เรา
เราก็ต้องทำการแบบแยกหัวกับตัวแยกแขนแยกขาอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่เพื่อที่จะเอาไปทำแอนิเมชันมันต้องขยับหลายส่วนอะไรเงี้ยเพื่อให้มันสะดวกมากขึ้นนะคะ
ก็พอเราออกแบบเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปทำแอนิเมชันเนี่ย เราก็ต้องมาทำการพากย์เสียงกันก่อนค่ะ เราก็จะมาดูว่าใน storyboard เนี่ยมีฉากไหนบ้างที่มันมีบทพูดนะคะ เราก็จะมาพากย์เสียงกัน
ใช่
โดยใช้เสียงของพวกเรานี่แหละ
ใช่ถ้าคนที่ดูแล้วก็จะรู้สึกว่าเสียงมันก็จะแบบว่า
แปลกๆมันจะคุ้นๆ
อย่างเช่น
อย่างเช่น พ่อครับพ่อครับทำไมขับช้าแล้วเราไม่ชิดซ้ายล่ะครับ
อย่าไปสนใจเลยลูก
พ่อครับพ่อครับ เขาบีบแตรทำไมเหรอครับ
อย่าไปสนใจเลยลูก <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียงก็จะเป็นแบบนี้เราทำได้เท่านี้จริงๆนะ
ค่ะ
เออถือว่าสุดยอดของเราแล้ว
เป็นหลังจากที่เราพากย์เสียงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ animate ในโปรแกรม After Effects ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในการ animate นะคะ เราก็ต้องเอาฉากที่เราออกแบบไว้เนี่ยมาจัดวางก่อนตาม storyboard นะคะ แล้วเราก็
ใช่
ทำการ animate ตัวของมันเนี่ยตาม storyboard คือเราพยายามจะให้มุมกล้องการขยับอะไรอย่างนี้ตาม storyboard ให้มันได้มากที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะให้มันเหมือนกับ storyboard ให้มากที่สุด
อือฮึ
ใช่แล้วถ้าฉากไหนนะคะมีบทพูดอะไรเงี้ยเราเนี่ยก็จะขยับปากให้มันตรงกับเสียงที่เราพูดนะคะ
ใช่ต้องไป animate ปากมันแล้วก็เอามาแปะที่ตัวละคร
ใช่ ก็ animate ท่าทางเนี่ยให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นแบบการกระพริบตาการทำสีหน้าท่าทางนะคะ
พอเรา animate แต่ละฉากเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ render ออกมาทีละฉากทีละฉากนะคะ แล้วเราก็จะทำการนำไปตัดต่อในโปรแกรม Premiere Pro ค่ะ แล้วก็จะนำมาตัดต่อนะคะตาม storyboard แล้วก็ใส่ Sound Effect ใส่เพลง background อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ให้มันเข้ากับแบบให้มันเข้ากับเนื้อเรื่องเข้ากับตามแต่ละฉากอะว่าแบบอารมณ์แต่ละฉากเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ต้องตัดเสียงให้มันเข้า
ใช่ อือฮึ เราใช้เวลาในการทำอนิเมะ
แอนิเมชันทั้งหมดเกือบ
หนึ่งเดือนเลยค่ะ เพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงเรียนออนไลน์เนาะ แล้วก็การบ้านก็
เยอะมาก
ใช่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
เยอะมาก
เวลาว่างเราก็จะมีแค่แบบช่วงค่ำๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่เราว่างมาทำแอนิเมชันเรื่องนี้
ใช่ ใช่
ซึ่งก่อนมันจะส่งถึงทำพวกเราก็
แบบปั่นกันแทบไม่ทันอ่ะโอ้โหต้องรีบอ่ะ
<laughs> ปั่นกันดึกมากเลยทุกคน
เออ
คือแบบ
ตื่นมาคือแบบจำชื่อตัวเองไม่ได้เลยเบอร์จัด
โอ้โห เบอร์ขนาดนั้นเลย
เออ
<laughs> เป็นอัลไซเมอร์แล้ว ก็ถ้าเกิดว่าพวกเรามีเวลาว่างนะคะ พวกเราก็จะมานั่งทำแอนิเมชันให้ทุกคนดูอีกนะคะ
ใช่มาดูการมาดูวิวัฒน์วิวัฒนาการของเรา
ทำแอนิเมชัน ดูวิวัฒนาการของเรา เหมือนโปเกมอนเลยวิวัฒนาการ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
subscribe พวกเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย
ด้วยใช่ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ
ใช่คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะคะ
ใช่
พวกเราจะตอบทุกเมนต์ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ให้กำลังใจพวกเราด้วย
เย้